ที่วิทยาลัยการปกครองคลอง 6 ปทุมธานีซึ่งถูกใช้เป็นศูนย์กลางของการบรรจุทรายใส่กระสอบเพื่อนำไปป้องกันน้ำท่วมในแต่ละพื้นที่นะคะจะมีอาสาสมัครทุกเพศทุกวัยมาช่วยกันบรรจุทรายใส่กระสอบคนละไม้ละมือตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ นอกจากทหารจากหลายหน่วยทั่วประเทศที่ระดมกำลังมาช่วยกันบรรจุถุงกระสอบทรายเพื่อนำไปจัดทำคันดินกั้นน้ำในพื้นที่ต่างๆแล้วยังมีอาสาสมัครจำนวนมากมาช่วยกันบรรจุกระสอบทรายกันอย่างแข็งขัน กลุ่มวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาทั้งที่บ้านอยู่ใกล้และเดินทางมาจากที่อื่นได้กลายเป็นกำลังสำคัญในภารกิจนี้
ผมอยู่นนทบุรีอะครับ ครับท่าอิฐอะครับก็เห็นเขาขาดคนก็เลยมาช่วยอะครับ ครับ
เริ่มมาทำได้กี่วันแล้ว
ที่วันที่2อะครับ
เป็นยังไงบ้างคะทำอะไรบ้าง
ก็ เนี่ยครับตักทราย ผูกถุงครับแล้วก็จับถุงนะครับแล้วก็ขนขึ้นรถนะครับ สนุกดีครับแล้วก็ภูมิใจครับเห็นตัวเองว่างๆก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เป็นอาสาสมัครดีกว่าครับ
ค่ะ
มาครั้งนี้ครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้าง ทำอะไรบ้างวันนี้
ก็ ใช้พลั่วตักทรายเข้ากระสอบครับแล้วก็ผูก ก็ตั้งแต่มาตั้งแต่8 โมงเช้าครับ
เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยครับแต่ก็ช่วยกันคนไทยก็ภูมิใจครับที่เพราะว่าผมอยู่ที่ บ้านอยู่ในกรุงเทพชั้นในก็ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแต่ก็ตามข่าวทุกวัน ก็อยากมาช่วยครับ ก็เห็นใจ คนไทยด้วยกันครับ
คือเมื่อวันอาทิตย์แฟนมาครั้งหนึ่งแล้วอะค่ะเขาก็เลยแบบชวนมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> วันนี้ก็ลางานมา เรารู้สึกว่ามันอยู่ในขั้นที่แบบว่าทุกคนต้องช่วยเหลือกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเรามาทำที่นี่เราทำอะไรบ้างคะ
ก็ เราเป็นผู้หญิงนะคะแรงงานก็ไม่ค่อยเยอะก็ได้แต่ผูกแล้วก็ช่วยถ่ายของไปให้ ก็รู้สึกดีนะคะดูไปแล้วมีเด็กวัยรุ่นไทยเยอะแยะเลยรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอะเด็กวัยรุ่นไทยอย่างนี้กล้าคิดที่กล้าทำด้วยในความดี
ใช่
ก็เหนื่อยครับแต่ก็ต้องทำเพราะว่าเดี๋ยวก็ยังไงก็ต้องท่วมมาบ้านเราอยู่ดีก็ทำดีกว่า
มากี่วันแล้วคะเนี่ย
เพิ่งมาวันแรกครับเพิ่งรู้ครับ
วันแรก มันยังไงบ้างวันแรกเราจะมาอีกไหม
ก็น่าจะมาครับเพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไร ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็ยังทำสิ่งดีๆให้คนอื่นได้ครับ
มาจากโบสถ์สาทรครับ
หมวดสาทร
ครับ
ไกลมากแล้วเรามายังไงคะเนี่ย
เรามาโดยรถตู้ครับรถตู้ที่โบสถ์พามาครับ
รู้ข่าวที่นี่ได้ไงคะ
ก็รู้จักเพื่อนที่มาช่วยครับ แล้วก็ทางทีวีครับ
แล้วมาที่นี่กี่วันแล้วคะ
ก็วันนี้วันที่2ครับ
นี่วันนี้2เป็นยังไงบ้างคะทำ2 วันแล้วเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยครับ แต่เราก็อยากให้แบบเราอยากช่วยครับ ช่วยด้วยใจครับ
แต่ไม่ได้มีแต่หนุ่มสาวเท่านั้นที่อาสามาลงแรงช่วยกันบรรจุทรายที่นี่ผู้สูงอายุหลายคนก็มาช่วยกันผูกถุงทรายตักทรายใส่กระสอบหรือแม้แต่ทำกับข้าวมาเลี้ยงอาสาสมัครซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าอายุไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ผมมาจาก อะไรคลอง หมู่ที่9คลอง3ก็ผมอายุมากก็มาช่วยผูกถุงเลยแล้วก็ ตักถุงตักตายไม่ไหวอ่ะเพราะมัน อายุมากแล้วแต่77ดีใจภูมิใจได้แล้วก็ คนก็เยอะดีครับ
ของ4 หมู่ 6ค่ะพอดีทางอบตนะคะ เขาไปเขาคือเขาไอ้โปรโมทมาทางเครื่องขยายค่ะแล้วเราก็มากัน4 วันละ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็มีความสุขอ่ะ
มีความสุขเพราะได้ช่วยเหลือ
ใช่ได้ช่วยเหลือ น้ำบ้านเราก็น้ำท่วมนะคือปิ่มแล้วค่ะ
มาจากบางนาครับเทพารักษ์ รถโดนยึดไปแล้ว <laughs> รถแท็กซี่เลยว่างไง ก็เลยมาช่วย เราต้องช่วยกันอ่ะ ต้องมีใจให้กันเลยอ่ะ ผมยังจะบอกเลยในแบบ ที่ดอนเมืองอะนะ คุณลงมาดูที่นี่บ้างอะ ที่นี่เหมือนกับปิดทองหลังพระจริงแต่ไม่ได้ผมไม่คิดอะไรนะ มาที่นี่กันเพราะเราต้องการทราย โอ้โหดีมาเลยเนี่ย มาตรงนี้เลยคลอง 6กรมการปกครองเข้ามาเลยเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยชื่อน้องๆหลานๆนี่ช่วยกันเต็ม
ผู้ต้องขังในเรือนจำคนนี้ได้รับข่าวเรื่องน้ำท่วมจากญาติที่มาเยี่ยม เขายอมรับว่ารู้สึกเครียดและเป็นห่วงผู้ประสบภัยทุกคน และรู้สึกภูมิใจที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือ
มาจากเรือนจำธัญญะครับธัญบุรีก็มาช่วยตักทรายแล้วก็กรอกทรายครับ ก็มีครับมีจากญาติเพื่อนโดยส่วนมากที่จะมาเยี่ยม แล้วเขาจะคอยบอกกันอะไร ก็ดีครับ มันไม่เครียดดี ก็ได้บุญด้วย
ผู้ที่สนใจร่วมเป็นอาสาสมัครบรรจุกระสอบทราย สามารถเดินทางไปที่วิทยาลัยการปกครอง คลอง 6 ปทุมธานี ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยมีรถบริการรับส่งฟรีที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลราชวิถี ปริยลักษณ์บุญมั่นครบมุมข่าวรายงาน